สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้รับมอบกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 จากบริษัทมาร์คลินฟาร์ม กล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของบริษัทมาร์คลินฟาร์มของท่านรองศาสตราจารย์ดรสัน อาจารย์กนกเกตละอองศรี มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์โดยบริษัทมาร์คลินฟาร์มอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่เดียว และมีบริษัทเดียวที่เพาะกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เราไม่มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์หรือบริษัทเพาะกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่ต่างจังหวัด หรือเป็นของบุคคลใดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ได้รับรองมาตรฐาน และได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรเรียบร้อยแล้ว เพราะท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีได้ค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี สามสิบ เริ่มส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปัจจุบัน และการส่งเสริมปลูกนั้น มาร์คลินฟาร์ม มาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันจะมีบริษัทลูกบริษัทตัวกลาง หรือเป็นกรุ๊ปต่างๆ รวมทั้งหมด สิบสี่ กรุ๊ปด้วยกันที่เป็นตัวแทนของมาร์คลินฟาร์ม มาร์คลินช็อกโกแลต ท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีนอกจากจะมี ศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ก็คือบริษัทมาร์คลินฟาร์ม แล้วยังมี โรงงานแปรรูปช็อกโกแลตก็คือบริษัทมาร์คลินช็อกโกแลต เปิดมา สิบเจ็ดสิบแปด ปีนะครับ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ส่งตลาดต่างประเทศตลาดคู่ค้าฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกเราครบวงจร เรามีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำก็คือมาร์คลินฟาร์ม กลางน้ำคือบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดและอีก สิบสาม กรุ๊ปนะครับที่ส่งเสริมปลูก ปลายน้ำก็คือมาร์คลินช็อกโกแลต เราทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับเกษตรกรโดยบริษัท เจ พี วาย ทำสัญญากับเกษตรกรรอบละ สิบ ปีต่อสัญญาไปเรื่อยๆรอบละ สิบ ปี และต้องทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับ มาร์คลินช็อกโกแลต มาร์คลินฟาร์มอีกหนึ่งฉบับทำรอบละ สามสิบ ปี เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรว่าปลูกแล้วเราไม่ทิ้งเกษตรกรเราไม่ได้มาหลอกขายกล้าพันธุ์แต่เราส่งเสริมปลูก เพื่อให้เกษตรกรพัฒนาอาชีพและเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้จากผลผลิตของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 และเราต้องทำสัญญาซื้อขายผลผลิตเพราะเราต้องการผลผลิตโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เข้าโรงงาน มาร์คลินช็อกโกแลตแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเราก็จะมีตลาดเพื่อให้การค้าขายกับต่างประเทศดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยเราต้องมีผลผลิตผลโกโก้สุกเข้าโรงงานแปรรูปก็คือโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลต และมาร์คลินช็อกโกแลตก็จะหมักแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็จะ ส่งผลิตภัณฑ์จำหน่ายให้กับตลาดคู่ค้าทั้งยุโรป และก็ทั้งเอเชียก็คือถ้าในเอเชียก็ญี่ปุ่นสิงคโปร์และอินเดียกำลังจะมาทำสัญญาซื้อขายผลผลิต นะครับและก็ทางยุโรปฝรั่งเศสอิตาลีทางสหรัฐอเมริกาก็ สนใจในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เราแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เราทำเป็นทั้งวัตถุดิบที่นำไปแปรรูปอีกครั้งหนึ่งโดยบริษัทคู่ค้าของเรานะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของตลาดของเรามันชัดเจนและมั่นคง เราส่งเสริมปลูกภายใต้การตลาดนำการผลิต เพราะว่าเรามีโรงงานแปรรูปแล้ว เรามีตลาดรองรับที่ชัดเจนแล้ว เรามีผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายแล้ว เป็นโกโก้ผง เป็นช็อกโกแลต เป็นโกโก้นี้ เป็นโกโก้ butter เป็นโกโก้ powder นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการส่งเสริมการปลูก เราต้องการผลผลิต เข้าโรงงาน ถ้าเราไม่มีผลผลิตเข้าโรงงาน เราก็ไม่มีผลิตภัณฑ์ที่จะส่งตลาดคู่ค้าของเรา เพราะฉะนั้นความสำคัญของการปลูกโกโก้ เราต้องพิจารณาให้รอบคอบรอบด้าน ถ้าเกษตรกรคิดจะปลูกโกโก้เพื่อเศรษฐกิจแห่งอนาคต โกโก้ลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน ห้าสิบถึงหกสิบ ปี และโกโก้เป็นพืชอุตสาหกรรม แปรรูปได้หลายอย่าง ตั้งแต่ อุตสาหกรรมช็อกโกแลต อุตสาหกรรมลูกอมลูกกวาด อุตสาหกรรม เครื่องดื่มรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมเบเกอรี่ อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมไอศครีมรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมยาสูบ และอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นโกโก้มีความสำคัญมาก เรามีความสำคัญในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่นำไปแปรรูปได้หลายอย่าง โดยเฉพาะเครื่องสำอาง นะครับ และก็อุตสาหกรรมยาจะได้จากโกโก้ butter ก็คือไขมันจากโกโก้ และโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 มีไขมันในเมล็ดสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นงานค้นคว้าพัฒนา และวิจัยโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วของเรามีความชัดเจนในทุกเรื่องสำหรับโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เป็นโกโก้หอม และโกโก้อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นโกโก้เนื้อ ก็คือพันธุ์ชุมพรหนึ่งซึ่งในอดีตปลูกกันมา สามสิบถึงสี่สิบ ปี ก็เป็นโกโก้ที่มี ตลาดรองรับ แต่เกษตรกรที่ปลูกกันก็ อาจจะนำผลมาผ่าแล้วก็มาเพาะเป็นเก้าพันแล้วก็มาจำหน่ายกันไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆทอดๆก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนไป เป็นโกโก้ที่กลายพันธุ์ เป็นโกโก้เนื้อเวลาหมักแล้วมีกรดสูง เปรี้ยวแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วไม่หอมตลาดโลกไม่ต้องการ ทางภาคใต้แจ้งโทรมากับบริษัท เจ พี วาย เยอะมากจะปลูกพันธุ์ I.M.1 ถามว่าทำไมไม่ปลูกพันธุ์ชุมพรหนึ่งชุมพรหนึ่งนั้นเขาตอบว่าเคยปลูกแล้วแต่ไม่มีตลาดรองรับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งนั่นเป็นข้อมูลอีกอันหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราได้ศึกษาข้อมูลแล้วโกโก้ในโลกนี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีท่านบอกว่า โกโก้ในโลกมีอยู่สองประเภทก็คือโกโก้หอมกับโกโก้เนื้อ โกโก้หอมก็คือสายพันธุ์ I.M.1 หมักแล้วมีกรดต่ำ ไขมันสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอม ซึ่งมีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดโลก นี่คือเรื่องของสายพันธุ์โกโก้หอม อีกประเภทหนึ่งโกโก้สายพันธุ์ที่เป็นโกโก้เนื้อก็คือพันธุ์พันธุ์ชุมพรหนึ่ง ซึ่งได้นำเรียนไปแล้วเหตุผลว่า ชุมพรหนึ่งกลายพันธุ์เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนไม่ใช่พันธุ์แท้ไม่ใช่พันธุ์ดั้งเดิม จึงกลายเป็นโกโก้เนื้อคุณสมบัติ เวลาหมักแล้วมีกรดสูง แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วไม่หอมตลาดโลกไม่ต้องการ มีคุณสมบัติไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนั่นเอง นี่คือความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์ I.M.1 และสายพันธุ์ลูกผสมชุมพรหนึ่งที่ปลูกกันโดยทั่วไป และมี สิบ กว่าบริษัทตก ยี่สิบสามสิบ บริษัทที่เปิดขึ้นมาได้ สองสาม ปี ส่งเสริมปลูกพันธุ์ชุมพรหนึ่งกันทั้งนั้น และถ้าผลผลิตออกมาอีก สองสาม ปี ล้นตลาด แล้วราคาก็จะตกต่ำ ค่าการตลาดต่างๆ มันก็จะดำเนินการไม่ได้ เกษตรกรที่ปลูกไปก็อาจจะไม่มีความมั่นคง ปลูกแล้วขายที่ไหนขายให้ใคร เพราะฉะนั้นในความสำคัญของพืชเศรษฐกิจในเรื่องของโกโก้นะครับ โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแปรรูปได้หลายอย่าง คนกินตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ คนกินทั่วโลก คนบริโภคทั่วโลก ความสำคัญของโกโก้ ลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน เงินทุกบาทคือเงินลงทุน เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรคิดจะปลูกโกโก้ต้องคิดวิเคราะห์พิจารณาในเรื่องของสายพันธุ์ ในเรื่องของโรงงานแปรรูป ในเรื่องของตลาด มาสร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้สร้างอาชีพ ของพี่น้องเกษตรกรเพื่อความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ส่งเสริมปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด นะครับ เก้าพัน ทุกต้นนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ จะให้พี่น้องเกษตรกรเห็นนะครับ ว่าเขาแข็งแรงสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ต้นพันธุ์ต้น เก้าพัน นะครับ จะมีความสมบูรณ์นะครับ นี่ฮะ ต้นใหญ่ต้นอวบ นะครับ จะมีความสมบูรณ์มาก ส่วนสูงโดยเฉลี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เซนนะครับ อายุส่งเสริมปลูกก็ไม่ต่ำกว่า ห้า เดือน ห้าถึงหก เดือนกำลังปลูกตามคู่มือการปลูก เรามีองค์ความรู้ เรามีเทคโนโลยี เรามีประสบการณ์ เราได้ มาจาก เจ้าของสายพันธุ์ ไม่ใช่ได้มาจากคลิป ไม่ได้มาจาก paper หรือว่าไปกด YouTube แล้วก็เอาความรู้งูงูปลาปลามาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก เพราะฉะนั้นแล้วในความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่ พิจารณา ศึกษาให้รอบคอบรอบด้านว่าโกโก้ที่จะปลูกนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้นะครับ บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ต้องกราบขอบพระคุณ พี่นพดลทรายมูล ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่สมาชิก ของ เจ พี วาย ที่มาช่วยกันขนกล้าพันธุ์ในวันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ติดต่อส่งเสริมนะครับ ฝ่ายส่งเสริมของเราในแต่ละจังหวัดนะครับ ถ้าคิดจะปลูกติดต่อได้กับผู้ประสานงาน ในเขตพื้นที่หรือติดต่อโดยตรงกับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ